สวัสดีครับ ผมนาย Jakrit Arnarcha รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสามศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับ จะมาทำการวิเคราะห์ชิ้นงานประกอบนะครับ อันดับแรกก็เปิดไฟล์ชิ้นงานส่วนหน้าของจักรยานออกมานะครับ แล้วเราจะทำการเข้าไปที่ Tool แล้วเลือก Mass Property นะครับ เพื่อดูคุณสมบัติของวัตถุนะครับ วัสดุ อ่า มันก็จะบอก ซี จี บอกอะไรของชิ้นงานนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาวิเคราะห์จุดทับซ้อนที่เกิดจากการประกอบนะครับ ก็ให้เราเลือกไปที่ ก่อนก่อนนะเราต้องเลือก suppress ชิ้นงานที่เป็น not screw ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นการประกอบเชื่อมเราจะไม่สนใจมันนะครับ ว่ามันจะทับซ้อนหรือเปล่าจากนั้นก็เลือกที่ Interference Detection นะครับ แล้วก็กด Calculate มันก็จะปรากฏส่วนที่ทับซ้อนของชิ้นงานเรามานะครับ ก็จะมีตรงส่วนสปริงกับตัวประคองสปริงนะครับ เราก็จะมาแก้ในส่วนนั้นนะครับ โดยเราจะ edit part ที่สปริงนะครับ ในช่วงของการ helix นะครับ คือเราจะปรับให้สปริงมีขนาดที่สั้นลงนะครับ ให้จาก เจ็ดสิบ เหลือ หกสิบห้า นะครับแล้วก็มาดูที่ Interference Detection อีกทีนะครับ กด Calculate ก็จะพบว่าชิ้นงานที่ทับซ้อนเมื่อกี้ส่วนสปริงก็หายไปแล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วครับสำหรับการวิเคราะห์ ก็ขอบคุณครับ